Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย อย่าหยิบขึ้นมานะ นั่นขยะไม่ใช่แฟน ภารกิจที่ 10 แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วเนาะตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไลแลกนะครับ แล้วก็แต่งโดยฉีจิงหนานฉีนะครับผมเรื่องนี้ของภารกิจที่ 10 จะมีอยู่ในเล่ม 6 และเล่ม 7 เนาะเล่ม 6 จะมีอยู่ติ่งหนึ่งนะครับแบบสั้นๆประมาณนี้ 60 หน้า แต่ว่าในเล่ม 7 นี่คืออัดเต็มมากนะครับผมมี 330 หน้านี่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะแล้วก็มีตอนพิเศษอีกเยอะมาก ตอนพิเศษสนุกมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านตอนพิเศษเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผมไปลองหาซื้อหาอ่านกันได้ เพราะว่าภารกิจที่ 10 คือจะจบเนื้อเรื่องทั้งหมดละ เราจะรู้แล้วว่าสรุปแล้วสือเซียวฉือเป็นยังไงโหลอิงเป็นยังไงโหลอิงก็คือ 061 นะครับผมจะเป็นยังไงแล้วเขาจะจบ happy ending กันไหมมันก็จะเริ่มต้นที่ภารกิจที่ 10 นะครับผมจริงๆแล้วตั้งแต่ของภารกิจที่ 9 เขาก็จะเกริ่นไปแล้วเนาะว่าสือเซียวฉือถูกพาเข้ามาในโลกคู่ขนานของตัวเองครับผมแต่ว่าในโลกนี้คือสือเซียวฉือเป็นผู้รับภารกิจนะครับแล้วก็โหลอิงอ่ะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าในความเดิมคือตอนเริ่มภารกิจที่ 10 เลยเขาก็จะเท้าความก่อนว่าข้อมูลภารกิจจะไหลเข้ามาในหัวของสือเซียวฉือใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องเก่าที่สือเซียวฉือรู้อยู่แล้วนั่นแหละครับเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นกับชีวิตของสือเซียวฉือมันจะเป็นตอนสือเซียวฉืออายุ 14 ปียังเป็นเด็กน้อยหอยสังอยู่แล้วก็อยู่กับพ่อแม่นะครับมันจะมีประเด็นอยู่ว่าพ่อแม่ของสือเซียวฉือเป็นพ่อแม่ไม่ดีอะครับผมอันนี้คือในหนังสือนะนิยายเป็นพ่อแม่ไม่ดีแบบไม่ดีจริงๆเขาเลี้ยงดูลูกไม่สนใจอะไรเลยแคร์แต่สายตาคนรอบข้างเสร็จแล้วก็ทิ้งขว้างสือเซียวฉือจนสือเซียวฉือดังมีประเด็นเคยเป็นข่าวด้วยว่าทำไมถึงไม่ดูแลพ่อแม่แต่ว่าพอสืบค้นไปสืบค้นมาก็เลยรู้อ๋อพ่อแม่มาไถเงินสือเซียวฉือนะอย่างจริงจังมากนะครับผมทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันอยู่แต่ว่าสือเฉียวฉือ no สน no care ครับเพราะว่าเป็นคนดังอ่ะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจกับคนที่ไม่เคยแคร์ตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของภารกิจก่อนๆหน้านี้ที่เขาเคยพูดถึงอดีตของสือเฉียวฉือนะมันจะมีอยู่ภารกิจหนึ่งที่เกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละครับสือเฉียวฉืออยู่กับครอบครัวอยู่แล้วโหลอิงก็อยู่ด้วยกันคือมันจะเป็นย่านย่านหนึ่งที่คนที่ไม่ค่อยมีเงินอยู่ด้วยกันละกันเนาะเขาก็จะอยู่ตึกแถวเดียวกันนั่นแหละครับผมสือเฉียวฉืออยู่กับพ่อแม่ส่วนโหลอิงอ่ะพ่อแม่เสียชีวิตแล้วมาอยู่กับน้าเขยแล้วก็ภรรยาของเขาคือโหลอิงจะเป็นเด็กที่ดีมากมันก็จะมีคนหมั่นไส้เนาะในความแบบชุมชนโหลอิงคือเก่งทุกอย่างเก่งอะไรก็ไม่รู้เก่งเวอร์เก่งวังขนาดนั้นนะครับผมเป็นเด็กที่ฉลาดคนนึงเลยสือเฉียวฉือที่มาได้รู้จักกับโหลอิงคือชอบโหลอิงมากสนิทสนมกันนะครับผมเรื่องมันก็จะมีอยู่ว่าสือเฉียวฉือเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเรในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่ามีความคิดเป็นของตัวเองทุกอย่างเชื่อโหลเกอร์หมดเลยคือแบบว่าโหลอิงพูดอะไรก็เชื่อทุกอย่างนะครับผมสือเฉียวฉือเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม setting ของเรื่องก็จะเป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนสือเฉียวฉือไปเรียนพิเศษกับครูคนหนึ่งที่เป็นครูที่ดังมากของโรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่อาศัยอยู่แถวนั้นด้วยกันนั่นแหละครูคนนี้เป็นครูที่ดังมากพ่อแม่เลยไปฝากฝังเสร็จแล้วครูคนนี้ปรากฏว่าลวนลามสือเฉียวฉือแล้วสือเฉียวฉือไม่โอเค แต่ว่าพูดไม่ได้ไงเพราะพูดไปพ่อแม่ก็ไม่เชื่อครูคนเดียวก็ลวนลามสือเฉียวฉือจนโหลอิงมาช่วยเสร็จปุ๊บมีเกิดเหตุการณ์แอบเข้ามาจับได้ครูไม่โอเคเลยมีการต่อสู้ยืดเยื้อกันโลอิงถูกผลักตกจากหน้าต่างลงไปแต่ว่ายังไม่ตายนะครูคนนี้เป็นขยะนะครับลงไปทำให้โลเกอร์เสียชีวิตแล้วก็แอบเอาเงินยัดเข้าไปในกระเป๋าของโลอิงทำเหมือนว่าโลอิงมาขโมยของแล้วก็ถูกผลักตกลงมาตำรวจก็มีการสืบสวนไปแน่นอนว่าครูคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากประวัติดีมากใสสะอาดมากทุกคนก็เลยเชื่อครูว่าโหลอิงเข้าไปขโมยของแต่สือเฉียวฉือพยายามมีตำรวจหญิงคนหนึ่งมาคุยกับสือเฉียวฉือด้วยนะครับแล้วก็เชื่อสือเฉียวฉือเป็นคนเดียวที่เชื่อสือเฉียวฉือนะแต่ว่าทุกคนคนอื่นนะไม่มีใครเชื่อเลยทำให้คดีถูกปิดไปเพราะว่าหลักฐานเอาคืนครูเขาไปหมดสือเฉียวฉือคือไม่เชื่อในระบบเลยรู้สึกแย่มากแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นสือเฉียวฉือใช้ชีวิตต่อไปนะครับแค้นอะโกรธแค้นจริงๆสือเฉียวฉือเลยแอบปลอมตัวเข้าไปในโรงเรียนเพื่อไปหาหลักฐานคือตอนนั้นน่ะที่เอาผิดครูไม่ได้เพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยสือเฉียวฉือไปครับไปหาหลักฐานปรากฏว่าครูกำลังลวนลามเด็กสือเฉียวฉือไปอัดเสียงก่อนที่จะเดินเข้าไปเอาหินไปทุบนะครับผมช่วยทุบจนขั้นโคม่าต้องนอนโรงพยาบาลแต่ว่าสือเฉียวฉือรู้แล้วไงว่าถ้าเกิดว่ามีหลักฐานก็เอาผิดสือเฉียวฉือไม่ได้นะแถวนั้นมันก็ไม่มีกล้องไม่มีอะไรครับครูถูกหามไปโรงพยาบาลแล้วก็นอนเป็นผักอยู่แต่ว่าตื่นมาได้สตินะแต่ว่าขยับอะไรไม่ได้สือเฉียวฉือเข้าไปเยี่ยมครับทำเป็นไปเยี่ยมว่าคือครูมีลูกชายอยู่คนนึงลูกชายมาเฝ้าครูสือเฉียวฉือไปบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของครูนะครูพูดไม่ได้อยู่แล้วไงเลยเข้าไปเราเปิดคลิปเสียงให้ฟังว่าอัดเสียงไว้นะถ่ายรูปไปด้วยถ้าเกิดว่านู่นนี่นั่นจะเอาไปให้ตำรวจดีไหมนะครูเป็นเครียดหนักมากร่างกายก็ไม่ดีสรุป 2-3 วันต่อมาเสียชีวิตไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับสือเฉียวฉือเหมือนกันพอมันจบทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับมันถึงช็อตที่ว่าสือเฉียวฉือรู้สึกมันไม่เหลือใครแล้วอะพ่อแม่ไม่ได้สนใจตัวเองโหลอิงที่ตัวเองรักตายไปแล้วเลยไปนั่งอยู่ที่สะพานกระโดดมาฆ่าตัวตายนี่ก็คือเป็น setting ของเรื่องว่าทำไมสือเฉียวฉือถึงตายแต่ว่าในชีวิตของสือเฉียวฉือเกิดเหตุการณ์ pattern นี้เหมือนกันเลยแต่ว่าสือเฉียวฉือคนที่ตอนนี้กำลังอยู่ในร่างอะคิดได้ครับมี flashback ขึ้นมาว่าตัวเองเลี้ยงน้องหมาตัวหนึ่งกับโหลอิงแล้วถ้าเกิดว่าเราตายไปน้องหมาจะอยู่ยังไงใครจะนึกถึงโหลอิงโหลอิงก็จะหายไปจากโลกนี้นะก็คือคิดได้อะแล้วก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตายแล้วก็เป็นสือเฉียวฉือในปัจจุบันแล้วก็จะกลับมาที่สือเฉียวฉือตอนที่ก่อนจะปิดเทอมนะครับตัวเนื้อเรื่องเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้ครูไม่สามารถลวนลามได้ก็ใช้การ์ดทำนู่นนี่นั่นกระบวนการแก้แค้นทั้งหลายแหละครับมันมากนะสนุกมากดำเนินการไปเรื่อยๆจนครูถูกแฉว่ากระทำชำเราเด็กนะมีหลักฐานจนครูต้องย้ายไปอยู่อเมริกากับลูกคือลูกชายของครูเขาอยู่อเมริกานะครับก็ย้ายไปแต่พอย้ายไปเสร็จปุ๊บก็ยังโดนอยู่ดีครับก็ยังโดนถูกขุดคือเหมือนไปอยู่ที่นู่นกับลูกเนาะก็เปิดคอมไปโหลดคลิปโป๊อนาจารเด็กโดยมีตำรวจที่อเมริกามาจับคือเสียใจ พอถูกจับเข้าคุกไปตัวเองอยู่ในคุกต่างชาติแล้วเหมือนเทียมอันนี้ในนี้เขาเขียนนะที่อเมริกาคดีอนาจารเด็กมันร้ายแรงมากทุกคนไม่โอเคกับสิ่งนี้นะเลยถูกคนในคุกทำร้ายด้วยก็ข่าวความเสียใจพุ่งพุ่งพุ่งจนจบไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเต็มๆของภารกิจที่ 10 จะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยระหว่างนั้นนะมันก็จะมี 089 มาถามว่าเหลืออีกกี่ภารกิจมันจะมีการเปิดเผยว่า 061 มาอยู่ในร่างของโลอิงที่ยังไม่ตายนะครับช่วยกันทำภารกิจไปนั่นเอง 061 ได้ข้อมูลมาว่าทำไมตัวเองถึงถูก format ข้อมูลทำไมถึงถูกทำให้จำไม่ได้อันนี้ก็จะมาเฉลยในตอนนี้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วพอจบภารกิจที่ 10 อันนี้คือแถมให้ไปเลยนะว่าตอนจบของเรื่องก็คือสือเซียวฉือออกมาใช่ไหมต้องเจอกับพระเจ้าพระเจ้าถามว่าสือเซียวฉืออยากได้อะไรสือเซียวฉือเลยบอกว่าตัวเองอยากเป็นพระเจ้าแทนอะได้ปะสือเซียวฉือไล่เลยนะครับว่าภารกิจที่ 1 เป็นปกตินะแต่ภารกิจที่ 2 เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ค่าเอนโทรปีตามที่ต้องการใช่ไหมก็เลยอยากจะให้สือเซียวฉือทำภารกิจที่ยากขึ้นกันเลยขึ้นไประดับ A เลยภารกิจที่ 3 พอภารกิจระดับ A เนี่ยไม่สามารถทำให้ค่าเอนโทรปีเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันเลยส่งสือเซียวฉือไปภารกิจปกติแหละระดับ B ที่ไปเป็นนักสเก็ตน้ำแข็งแต่ว่าสร้างขยะให้ความรู้สึกเหมือนกับโหลอิงทำให้สือเฉียวฉือรู้สึกเสียใจแต่ว่าทำอะไรไม่ได้อยู่ดีภารกิจที่ 4 คืออยากจะให้สือเฉียวฉือหลงในอำนาจที่ตอนไปอยู่กับหุ่นเมคาครับผมเพราะว่าจี้จัวซานก็จะเป็นคนที่แบบว่าว้าวสุดยอดมากมีพลังเยอะมากพลังจิตสูงส่งมากคืออยากจะให้สือเฉียวฉือลุ่มหลงในอำนาจแล้วไปอยู่กับจี้จัวซานไปแต่ทำไม่สำเร็จเหมือนกันพอภารกิจที่ 5 เป็นภารกิจโลกวิญญาณเนาะก็กัน 061 ออกไปทำให้ติดต่อ 061 ไม่ได้ภารกิจที่ 5 ก็ยังไม่สำเร็จเพราะว่านี่ขนาดเอาระบบมาค้าแล้วนะก็ยังไม่สำเร็จภารกิจที่ 6 จัดวันสิ้นโลกไปเลยภารกิจที่ 7 เข้าไปในโลกหนังสือกะว่าให้ระบบช่วยบั๊กเอา 061 ออกกะให้สือเฉียวฉือตายภารกิจที่ 8 ภารกิจที่ 9 นี่คือกะเอาตายเลยนะกะให้สือเฉียวฉือได้ลิ้มรสการฆ่าคนนั่นเองภารกิจที่ 7 ที่ไปเป็นลูกแม่ทัพเนาะแล้วภารกิจที่8 Battle เรายอมสือเฉียวฉือก็ต้องฆ่าคนทำให้สือเฉียวฉือรู้สึกว่าโลกไม่ซีวิไลซ์เลยแล้วพอภารกิจที่ 10 เลยให้กลับมาอยู่ในชีวิตที่สงบสุขเพื่อที่สือเฉียวฉือจะได้รู้สึกว่าอยากจะกลับไปอยู่ในโลกภารกิจที่ 10 นะแต่ไม่ครับสือเฉียวฉือไม่เอาสักอันเลยสือเฉียวฉือบอกว่าจะเป็นพระเจ้าแทนนะเพราะว่าระบบที่นี่เน่าเฟะมากแล้วก็มีการยื่นเรื่องเขาก็จะมีระบบคือนอกจากระบบกำจัดขยะมันก็จะมีระบบอื่นใช่ไหมระบบโลกวิญญาณโลกผีระบบที่เข้าไปในหนังสือแล้วก็มีอีกมากมายหลายระบบซึ่งระบบเนี่ยก็จะมีคนควบคุมอีกทีหนึ่งเป็นองค์กรสำหรับควบคุมระบบ 061 ส่งคำร้องขึ้นไปกลายเป็นว่าจีจอยซานมีบทบาทด้วยนะครับบุกเข้ามาถล่มระบบกำจัดขยะทำให้ผู้ดูแลระบบต้องลงมาพระเจ้าถูกสอบสวนสรุปจีจูซานก็ได้เป็นพระเจ้าแทนนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นตอนจบของเรื่องนะครับพอเคลียร์ระบบอะไรเรียบร้อยแล้วเส้นเรื่องดำเนินการปกติแล้วสือเซียวฉือขอพักร้อนด้วยการกลับไปอยู่โลกตอนที่ตัวเองจะกลับมาแล้วก็ตื่นขึ้นมาเป็นดาราเหมือนเดิมที่ดังมากโหลอิงทำภารกิจครบกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันซึ่งในตอนพิเศษก็จะเป็นอันที่มาใช้ชีวิตในโลกอยู่ด้วยกันก่อนที่จะหมดอายุไขแล้วก็กลับไปเป็นพระเจ้าทำระบบกำจัดขยะต่อนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดของเรื่องอย่าหยิบขึ้นมานะนั่นขยะไม่ใช่แฟน เรื่องนี้คือสนุกมากนะครับ แนะนำ7เล่มคือเต็มอิ่มมาก10ภารกิจนี่คืออย่างกับนิยาย1เล่ม จบเป็นเล่มเป็นเล่มเป็นเล่มมี10ภารกิจอะไรแบบนี้ตอนพิเศษอีก10กว่าตอนเป็นอีกเล่มหนึ่งได้เลยเหมือนกันครับสนุกมากแนะนำมากอยากจะให้ไปลองหาซื้อหาอ่านกันนะครับอย่างที่บอกเราก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เนาะอันนี้จะเป็นประมาณนี้ละกันเกี่ยวกับการรีวิวของเรื่องนี้นะครับผมจบไปแล้วใครชอบไม่ชอบยังไง comment ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เรารีวิวหรือ spoil นิยายเรื่องไหน comment ไว้ข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามารีวิวและ spoil ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างใต้นี้นะครับหรือจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ